来，拿一个
ตอนนี้สโนวี่กำลังคลอดลูกอ่ะ 恭喜你妈妈ก็แล้วคนจีนก็บอกว่าถ้าเกิดว่าตัวเดียวอ่ะคือโชคดีมากๆแม่ขอดูหน่อยนึงว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนิดเดียว小心啊！
我进不了啊！
不了，对不对？
看太低啊，那就明天见哦，给他明天见，给他好一点先。
给他好一点吗？
啊，明天好一点，现在刚刚上出来，
哦，
真的上一个好哦，
还一个，
一个好哦。
什么意思？一个啊，还有里面呢？不可能只有一个啊！
不能说上一个，然后你这上一个很厉害的，上一这个狗王来的，最好的，要保好好好养好。
不可能，肚子那么大，伟哥哪里有？
啊，上一个啊！
拉他出来好吗？要不要给谁拿拉出来？要找水找饭给他吃啊，他会累死了。过来，没事没事没事，过来，
我的分，来，过来，
没事没事，出去出去，你们可以吗？可以吗？过来过来过来
做你娘！
过来，出去出去，过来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 ，出去，走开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 ，สปาเกตตี้走开走开，嘿，走开。
来来来来来，洗皮洗皮，拿一条布来，拿一个洗。
过来。嗯，那我找水给他。
哦，这么多要洗，来，这里这里。
走开，走开，你们走开，快点。OK，我找水。
有没有奶奶啊？
有有有有，
有到奶奶哈。
有要水要牛奶，拿牛奶牛奶牛奶在哪？有吗？啊，没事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 ，小 B 没事。哇，恭喜你妈妈，没事没事。呀，ฮัลโหลเกิดวันคริสต์มาสด้วยอ่ะไอ้หำน้อย โอเคนะอยู่กับแม่นะสโนวี่ตอนนี้สโนวี่กำลังคลอดลูกอ่ะคุณผู้ชมจะผ่านมาแล้ว2 ชั่วโมงยังไม่ได้คลอดเลยมันมีตัวเดียวเองอ่ะพอเราคนจีนก็บอกว่าถ้าเกิดว่าตัวเดียวอ่ะคือโชคดีมากๆนี่คือเป็นแบบคิงเลยอ่ะโอเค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  โอเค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  sorry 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 โอเคโอเคโอ้ยเหลือตัวเดียวเองคุณผู้ชม จะคลอดอีกไหมลูกไม่เป็นไรนะอ่ะนมกับน้ำอยู่ตรงนี้สโนวี่ชิวๆลืมดูเลยว่าเมื่อกี้ผู้ชายหรือผู้หญิง นางห่วงด้วยคุกกี้ไม่ค่อยห่วงแต่นางห่วงเพราะคุกกี้สนิทกับเรามากกว่าสโนวี่กินนมนะลูกนะอ่ะแม่เทให้หมดเลยคนเดียวเลยนะไม่ต้องแบ่งใคร อันนี้ห้องนี้เป็นของเธอแล้วนะสโนวี่ แม่ขอดูหน่อยนึงว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนิดเดียว เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงอะ โอเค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  sorry sorry แม่คือแล้วแม่คือแล้วโอเคโอเคโอเค ไม่ใช่ สโนวี่ตอน8 โมงเช้า เอเลี่ยน อ้ายสีสวยจังเลยสีขาวอ่ะยังไม่เคยมีหมาสีขาวเลย นางกลัว